ว่างไม่รู้จะทำอะไรโทรศัพท์เล่นใช่ไหม
ใช่โทรศัพท์เล่นมีของเล่นสำหรับคนแก่ๆ ตอนนี้ก็76แล้วก็ใกล้จะเข้าโรงแล้วก็เลยเสียดายเวลาที่ยังอยู่ก็เลย หาเรื่องคุยเป็นกำไรชีวิต
หาเรื่องคุย หาเรื่องคุย
เป็นกำไรชีวิต หาเรื่องคุยแต่ไม่ได้คุยให้มีเรื่องนะครับ คุยให้เป็น
อืม
ความเป็นมิตรภาพ มีความอบอุ่นใจ มีความบันเทิงในการพูดการคุยเนี่ยครับ
นึกว่าคุยให้มีเรื่องนะเนี่ย
โอ้ถ้าคุยให้มีเรื่องนี่ก็ไม่
เนี่ยป้ามาอยู่ข้างหลังเนี่ยป้ามาอยู่ข้างหลังเนี่ย
<laughs> ทำไมพูดได้ยังพู
หัวเราะนั่นน่ะเดินมานั่นน่ะ
ดแบบนี้งานกล่อยเลยนะเนี่ย
เนี่ยเดินมาข้างหลังก็น่ะ
<laughs> ไม่มา แน่ใจเพราะไม่มาแน่ใจว่าคุยได้ไง ก็นับว่าดีเหมือนกัน
นี่
ก็ที่บ้านนี่ก็ลำบากมากเลยเพราะว่าเปิดพัดลมก็หนาวปิดพัดลมก็ร้อน
ฮะ
ก็เลย
พูดเป็นหนังการ์ตูน
เพราะว่าเปิดแอร์ก็เย็นไม่มากก็เปิดพัดลมช่วยแล้วก็รู้สึกหนาวแต่ถ้าปิดแอร์ปิดพัดลมก็ร้อนอีกก็เลยใส่เสื้อกันหนาว
ก็น่ายังสงสัยว่าทำไมแต่เสื้อหนาวขนาดนี้
ใส่เสื้อกันหนาวนะครับถ้าเสื้อหนาวก็ยิ่งหนาวใหญ่เสื้อกันหนาวครับ
เสื้อกันหนาวโอเค
พยายามพูด
โอเคเสื้อกันหนาว
<laughs> ให้เข้าใจ <laughs> ก็ รับประทานอาหารเช้ายังอะเนี่ย
กินแล้วค่ะ
อ๋อกินแล้วนะกินกับรับประทานนี่อันอย่างเดียวกันใช่ไหมครับ
ก็คือมันก็คงจะคล้ายๆกันละมั้ง
อ๋อแล้วก็ขยอกเหยื่อนี่อย่างเดียวกันปะ
ขยอกเหยื่ออย่างอะไรอันนี้ขยอกเหยื่อเนี่ยคำพูดอย่างเงี้ย
ฮะ ขยอกขยอกเหยื่อแต่ กลืนแบบไม่ต้องเคี้ยวใช่ไหม
อืมใช่คือแบบมันต้องเคี้ยว
โอ้ติดคออาจจะติดคอตายตายเพราะติดคอได้โอ้โหแก่แล้วพอพูดถึงเรื่อง ติดคอนี่คน <coughs> เสียชีวิตเพราะติดคอเนี่ยมีนะ
แก่ติดคอง่ายนะจะบอกให้ คนแก่ติดคอง่ายนะจะบอกให้
มีนะ ใช่ใช่ <coughs> ก็แบบว่า อย่างนักร้อง คนที่ร้องเพลงอะไร นก แสนสุขสมนั่งชมวิหกอยากเป็นนกเหลือเกินนะคนนั้นก็กินขนมปังครับแล้วก็ติดคอเสียชีวิตเลย
ใครเนี่ย
ร้องแสนสุขสมนั่งชมวิหกอยากเป็นนกเหลือเกิน นกหนอนกเจ้าหกเจ้าเหินทั้งวันนกเจ้าคงเพลินเหินลอยละลิ่วล่องลม เจ้าตำรับเพลงเนี้ยเพ็ญศรีพุ่มชูศรีไง
นึกไม่ออก นึกไม่ออก
เพ็ญศรีพุ่มชูศรีอ่ะ ที่ร้องเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกันนะ หนึ่งนับถือศาสนาสองรักษาธรรมเนียมมันสองเชื่อ
อืม
สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู
อืม มาร้องเพลงฟังสิ
ว่างั้น
มา เอาโทรศัพท์มาร้องเพลงฟังนี่สงสัยเปิดวิทยุแบบว่าดีกว่าไหมเนี่ย
โอ้ยเปิดวิทยุโอ้ยถ้าเปิดวิทยุ <laughs> ถ้าเปิดวิทยุก็ฟังดีกว่านี้แต่ว่ามันก็ไม่ ไม่ไม่สนุกนะ
อืมขัดใจพูด
ไม่เข้าใจนี่ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคุณ
หกสิบ
ติติม
หกสิบกว่า
กว่าเท่าไหร่ปีฉลูป่ะ
ไม่ใช่แกปะนั้น
ปีชวด
แกปะนั้น
ปีกุล
ใช่
ปีกุลปีกุลนี่เท่าไหร่เนี่ย กุล ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมีย67โอ้โหเนี่ยช่วงนี้ต้องระวังสุขภาพหน่อยนะ
ใช่ตอนเนี้ยปวดขามาก แล้วอ้วนด้วยทีนี้
เรา เออใช่ใช่แล้วก็พยายามลดน้ำหนักหน่อยอย่าพยายามรับประทานอาหารเยอะ เพราะว่าอย่าหลงระเริงความอร่อยเวลาไปสั่งอาหารบอกเขาด้วยบอกว่าไม่ต้องอร่อย เพราะว่า <laughs> เพราะว่าจะทำให้เรารับประทาน
พูดมาได้
เข้าไปเยอะน้ำหนักจะเพิ่มแล้วทำให้หัวเข่า รับน้ำหนักเนี่ยจะเจ็บ ใช่ไหม
ใช่
อ๋อที่รู้เนี่ยเพราะว่าแก่มาก่อนแล้วก็ยังอยู่ในสภาพเดียวกัน เพราะว่าอร่อยเหลือเกินโอ้โหกินอะไรก็อร่อยไปหมดแล้วมาชั่งน้ำหนักมาเช้านี้
อืมก็
โอ้ตายตาย 69.5
โอ้ 69น้อยกว่านี้มั้ง นี่ถึง60แล้วอ่ะไป70แล้วอ่ะ
ของผม69.5ส่วนสูงแค่150โอ้โหป้อมกลมกลิกเลย เป็นน้ำกระปุกเลยเป็นกระปุกตั้งฉายอะรู้จักไหม
อืม รู้ซื้อกินบ่อย
ใช่ใช่เกี่ยมชายหอมมวย เก้ยช่วยไหลเจี๊ยะอะไรเนี่ยนะ
อืมเคยกินบ่อย
<laughs>
อืม
เก้ยชัยอะไรอะ นางแซ ช่วยจี้อ้อช่วย
อะไรขอ
นางแซช่วยจี้อ้อ
อะไรขอเจียว
ช่วยเกี่ยมชายหอมวยเก้ยช่วยไหลเจี๊ยะ
โอ้โห
เกี๊ยมฉ่ายหอมมวยหมายถึงว่า ผักดองก็ดีข้าวต้มก็ดีใช่ไหม
ก็ ใช่
หาง่ายเก้ยช่วยไหลเจี๊ย เกี๊ยมฉ่ายหอมมวยเก้ยช่วยไหลเจี๊ย นั่งเซียนั่งแซ ช่วยจี้อ้อช่วย ช่วยจี้อ้อช่วยนี่แปลว่าหาเงินยากใช่ไหม
ใช่หาเงินยาก
อ่าแต่เกี๊ยมฉ่ายหอมมวยเก้ยช่วยไหลเจี๊ยที่หาง่ายก็คือ อ่า ผักดองและก็ข้าวต้ม <laughs> ว่ากันไปนะแต่
อันนั้นทำกินก็ได้
ใช่ แต่ถ้าเรามีผักดองข้าวต้มแล้วไม่มีตังค์ก็ไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
ก็มีข้าวกินแล้วก็สบายแล้ว
ขอให้มีข้าวกินอย่างเดียวใช่ปะ
ข้าวกินต้องมีน้ำด้วยต้องมีน้ำด้วยมีข้าวอย่างเดียวไม่มีน้ำก็แย่เหมือนกันนะ
พอตายเลย
ใช่ เออก็ดีนะครับดีครับไม่รู้จะทำยังไงนะเนี่ย ไม่รู้จะคุยอะไรต่อก็พยายามหาเรื่องคุย แต่ไม่คุยให้มีเรื่องโอ๊ยคุยให้มีเรื่องนี่ง่ายเลยเนาะแค่อยู่ดีๆแค่ มาดุมาด่ามาว่าพูดจาทิ่มแทงเสียดแทงนี่ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนาะ
มีเรื่องไป มีเรื่องที่กลัวได้แล้วอ่ะ
ฮะ
พูดได้แค่ให้มีเรื่องง่ายกว่าอีก
ใช่พูดให้ดีให้เกิดสัมพันธ์ไมตรีนี่แสนจะยาก
ยาก
ไมตรีหรือไมกรีนะไมกรีสัมพันธ์ไมตรีหรือว่าสัมพันธ์ไมตรีอะไรเนี่ยนะ
ยากกว่ามั้ง
ยากอะทีเพราะฉะนั้นถึงยากเราก็ต้องอยู่อย่างยากๆเพราะว่าการทำดีนี่ต้องฝืนทำนะ ไม่เหมือนการทำชั่วทำเลวนะ ล่องลอยตามน้ำเลยฮะเหลวไหลเขาถึงบอกเหลวไหลไง เพราะว่าชีวิต
ไม่ใช่ไง
เพราะว่านิสัย นิสัยฝ่ายต่ำหรือนิสัยฝ่ายต่ำเนี่ย ความเลวเนี่ยทำง่ายมันล่องเหลวไหลแต่ว่าทำดีนี่เหมือนทวนกระแสน้ำนะเหมือน
ง่ายสุดค่ะ
เข็น ครกขึ้นภูเขาบางทีทำ ดีตั้งหลายปีถ้าผิดครั้งเดียวนี่ความดีละลายหายหมดเลยนะจะบอกให้
ถูกต้องเลยแหละ
บางทีโอ้โหพยายามบากบั่นช่วยเหลือเจือจุนกันมาพอเราพลาดครั้งเดียวโอ้โหกระทืบซ้ำเลย
ความดี ความชั่ว
เอ๊ะเราพูดเรื่องอะไรวะเนี่ยเยอะแยะเลย
นั่นน่ะเกิดจากเรื่องอะไรเนี่ยงงเนี่ย
เรา เริ่มต้นนิดเดียวเริ่ม
ลูกรู้ที่คุณคนนี้งงเลย
เอองงหมด เออแต่ที่จริงต้องตั้งสตินะ ตั้งสติให้ดีถ้าจะพูดจาต้องตั้งสติถ้าเราพูดอย่างตาวินัยนี่แบบเขาเรียกน้ำท่วมทุ่งอ่ะเป็นคนเพ้อเจ้ออะใช่ไหม
ฮะ ไม่รู้เหรอไม่รู้อาจารย์เหรอ
เพ้อเจ้อเพ้อเจ้อพูดมันอยู่ไม่อยู่กับร่องกับรอยพูดให้มีสาระหน่อยอย่าเป็น ไอ้ตาวินัยเสื้อลายดอกยังไม่พอจะเป็นตาวินัยผู้ไร้สาระขึ้นมาอีกใช่ไหม
ใกล้เคียงใกล้เคียง
อ่ะใกล้เคียงนะ โอ้ ดีเหมือนกัน ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะทำยังไงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าเรา โทรมาคุยกันใหม่เนาะ
ได้
ครับขอบคุณครับ
แล้วเตรียมจะไปแม่กลองด้วยอันแค่นี้นะอาจารย์สวัสดีจ้า
ถ้าเจอกลองซื้อมาฝากเลยนะ
เดี๋ยวซื้อฝากเลยทุกกองฝากเลย
กลองอ่ะ กลองตะลุมตุ่มตุ่มตะลุมฮะถ้าเจอกลองอ่ะซื้อกลองมาฝากด้วยนะ
เดี๋ยวทุกฝากเลย ได้ได้ได้
โอ้
โอเค
ครับขอให้เดินทาง ปลอดภัย โดยสวัสดิภาพดำเนินกิจการใดก็ขอให้ ดำเนินง่ายแบบ ลื่นปรึ๊ดลื่นปรึ๊ดเหมือนปลิ้นเม็ดมะปรางอ่ะให้ง่ายและปลอดภัยเสมอนะครับ
โอเค ขอบคุณมาก จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับคุณทิติมาดีครับ เพราะว่าสวัสดีดีมานานแล้วต้องทิติมาดีถึงจะถูก
<laughs> เดี๋ยวนะ
คุณทิติมาดีนะ
จ้าสวัสดีค่ะ ปิดไม่เป็นด้วยอาจารย์ปิดเองด้วยอ่ะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับเอ้ยสวัสดีอีกแล้วต้องบอกทิติมาดีสวัสดีดีๆมานานใครๆก็พูดสวัสดีสวัสดีต้องบอกทิติมาดีนะครับทิติมาดี
ดีค่ะสวัสดี จ้า อาจารย์ล้อเลียนอยู่นั่น จ้า จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
จะ
ปิดยังไงเนี่ย
สวัสดีอีกแล้ว สวัสดี <laughs> พยายามตั้งสติที่ต้องพูดตาวินัยดีที่สวัสดีไม่เอาละคนอื่นดีอ่ะ <laughs> พูดไม่รู้จักจบสักที
แต่ยังปิดไม่ได้เลยนะอาจารย์น่ะ
ฮะ
แต่ยังทำไม่ได้อาจารย์ทำยังไงทำเลย
โอเคโอเคเอาปิดเลยนะ ปิด โอเค